نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده، نحن كلنا على خطر. نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ หลายต่อหลายครั้งนะครับที่ได้รับโทรศัพท์จากพี่น้อง แล้วก็ พี่น้องก็ให้ช่วยขอดุอาให้ แล้วก็ มีอยู่หลายคนเหมือนกัน บอกว่าอาจารย์ช่วยขอดุอาให้ฉันหน่อยนะ ฉันเนี่ยแย่มากๆเมื่อไหร่จะพ้นจากความทุกข์ร้อนตรงนี้สักที ได้รับความรู้จากอาจารย์ว่าการหวังความตายก็เป็นเรื่องไม่ดีนบีห้าม เอาละฉันก็ไม่คิดแล้วตรงนั้น แต่มันเดือดร้อนเหลือเกิน เพราะโรคที่เป็นอยู่เนี่ยมันหนัก นะครับมันหนัก จะทำยังไงอาจารย์ช่วยพูดให้ฉันเบาใจนิดนึงสิ เนี่ยคนแบบเนี้ยมีหลายต่อหลายคน แม้ว่าเราจะพูดผ่านจอทีวีไปเนี่ยบางทีเขาก็ไม่สนิท แต่ได้โทรคุยกันแล้วก็เสียสละเวลาสัก15นาทีให้แก่คนเหล่านี้ แล้วคนเหล่านี้นะมีไม่ใช่น้อยนะ บางทีโทรไปหาเชคริดอโทรไปหาอาจารย์โรซิกีนโทรไปหาอาจารย์ดุลวะเฮดหรืออาจารย์อื่นๆทั้งหมด โทรไปหา ก็บางทีก็ได้รับความเกรี้ยวกราดจากอาจารย์บางคนบ้าง เพราะอะไรบางทีบางคนก็ไม่ถนัดโทรมาหาผมบางทีผมก็ไม่มีเวลาว่างบ้างโอ้โหผมกำลังประชุมอยู่นะกำลังขับรถอยู่นะ เรื่องที่ได้รับร้องเรียนก็คือว่าอาจารย์แย่เหลือเกินทุกข์ร้อนเหลือเกิน ช่วยขอดุอาต่ออัลลอฮ์เมื่อไรจะหายทุกข์ร้อนเสียทีอาจารย์ช่วยบอกวิธีหนึ่งยังไม่อยากจะตายตอนนี้ไอ้อย่างนี้ก็มี ยังไม่อยากจะตายแต่อยากจะพ้นจากความทุกข์ร้อน พี่น้อง ก็เลยเป็นแง่คิดว่าต้องมาคุยเรื่องนี้ให้พี่น้องก่อนจะทุกข์ร้อนตรงนั้นเนี่ยต้องเข้าใจซะก่อน ต้องรับรู้ซะก่อนว่า สภาพของมนุษย์เนี่ยผู้ศรัทธาทั้งหลายที่อยู่ในโลกดุนยาเนี่ยนะ ต้องเกิดจิตสำนึกอย่างนี้นะครับว่าดุนยาเนี่ยเป็นโลกที่เราจะต้องเผชิญกับความทุกข์ร้อนอยู่ตลอดเวลา อินนัลลอฮะอิซาอะฮับบะกอมันอิบตะลาฮุม เป็นแนวทางหนึ่งที่ท่านนบีมาบอกเอาไว้นะเป็นแนวทางที่ทำให้เราเนี่ยรู้ในบางส่วนเล็กๆน้อยๆเฉยๆว่า คนที่อัลลอฮ์รักเนี่ยนะเมื่ออัลลอฮ์รักคนกลุ่มใดพระองค์จะทดสอบ ให้เกิดบททดสอบต่างๆแก่คนกลุ่มนั้น ถามว่าทำไมต้องทดสอบล่ะ อัลลอฮ์นะรู้ดี รักคนคนเนี้ยพระองค์รักคนคนเนี้ยรู้ดีว่าอามันที่เขาทำความดีที่เขาทำเนี่ยมันยังไม่พอหรอกที่จะเป็นเหตุให้เขาได้เข้าสวรรค์อัลลอฮ์ก็รักคนคนนี้เลยให้เป็นโรค เลยให้เจ็บป่วยเพื่อที่จะให้คนคนเนี้ยอดทน พออดทนปั๊บอัลลอฮ์ก็ได้บัญญัติไว้แล้ว ในอัลกุรอานบอกว่าอินนามายุวัฟฟัสซอบิรูนะอัจรอฮุมบิฆอยริฮิซาบ แท้จริง คนที่อดทนเนี่ยอัลลอฮ์จะให้ผลบุญตอบแทนกับเขาโดยที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อนอัลลอฮ์ก็จะให้ผลบุญแก่เขาโดยที่ไม่มีการคำนวณนับ ด้วยความเมตตาแต่ต้องผ่านนะผ่านบททดสอบ ต้องอดทนมากๆให้การทุกข์ร้อนเกิดขึ้นให้ความทุกข์โศกเกิดขึ้นคนนี้อดทนอย่างมากเหลือเกินพออดทนมากๆแล้วอัลลอฮ์ตอบแทนโดยไม่มีลิมิตอัลลอฮ์ตอบแทนโดยไม่ต้องคำนวณนับพระองค์จะตอบแทนเท่าไหร่ก็ได้ตามที่พระองค์ทรงประสงค์ แล้วการตอบแทนผลบุญของการอดทนตรงนั้นแหละเป็นเหตุให้เขาได้รับความเมตตาได้เข้าสวรรค์ในวันกิยามะห์ โดยบทสรุปบั้นปลายตรงนู้นแล้วเนี่ยอัลลอฮ์รักคนคนนี้ไหมใช่อัลลอฮ์รักคนคนนี้ เพราะต้องการให้เขาจบชีวิตไปในลักษณะที่ได้รับผลบุญของการอดทนอย่างมาก พอพูดแบบนี้ให้แก่กะบางคนอัลฮัมดุลิลลาห์อาจารย์ ก็รู้สึกดีขึ้นมากเลย อ้าวยังไม่พอ ก็เลยบอกว่า มีคำพูดของอะไรล่ะของซอฮาบะห์ เป็นคำพูดที่ อ่านดูแล้วเนี่ยมันเสริมสร้างกำลังใจดีเหลือเกินท่านอับดุลลอฮิบนุมัสอูดได้บอกอย่างนี้นะครับว่า ไลซะลิลมุมินรอฮะห์ เอาอ่านใหม่ไลซะลิลมุมินรอฮะตันดูนะลิกออิลลาห์ แท้จริง สำหรับมุมินนั้นจะไม่มีความสบาย จะไม่มีความสุขสบายอะไรอะไรในดุนยาอย่างแท้จริงนอกจาก กลับไปพบอัลลอฮ์แล้วนั่นแหละจะสบายอย่างที่สุด เขาอธิบายว่า มุมินอยู่ในดุนยาเนี่ยก็มีและมีสุขนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวก็มีความป่วยมีความทุกข์โศก ให้นึกว่าตอนเป็นหนุ่มเนี่ยเราบกพร่องเยอะนะ เราไม่ได้ทำความดีอะไรให้มันเหมาะสมกับการเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยเราบกพร่องอะไรอะไรไปเยอะ อัลลอฮ์ก็ให้เราเนี่ยเป็นคนดีของพระองค์และอัลลอฮ์ก็ทดสอบเราและเราก็จะผ่านบททดสอบอินชาอัลลอฮ์ให้ยืนหยัดกันแล้วกัน พอผ่านบททดสอบแล้ววันตายเนี่ยคือวันแรกที่เราจะสบายแล้ว ถ้าเราผ่านบททดสอบนะ อ้าวเป็นคนดีของอัลลอฮ์ บางทีพอเป็นคนดีของอัลลอฮ์เนี่ยเพิ่งจะเตาบ้าตัวมาปีเดียวเองพี่น้องเพิ่งจะเตาบ้าตัวมา3ปีเองเพิ่งจะเตาบ้าตัวมา5ปีเองตั้งแต่พ้นอาเกนบาเล็กอายุ15มาแล้วจนกระทั่งถึงอายุ60นี่นะโอ้โหสัมมาเด สัมมาเล เทเมามาโดยตลอดปฏิบัติตัวไม่ดีมาโดยตลอดพอ61 61 62 63 64 65 5ปีนี้นะเตาบ้าตัวตั้งแต่ตอน61 5ปีเนี่ยเพิ่งจะปฏิบัติตนดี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 โอ้ย ความดีอาจจะยังไม่พอก็ได้พี่น้อง อัลลอฮ์รักคนคนนี้พระองค์ก็ให้บททดสอบเกิดขึ้น บางทีตั้งแต่65ไปจนกระทั่งถึง75กี่ปีอ่ะ10ปีที่อัลลอฮ์ให้เกิดความทุกข์ร้อนเกิดความยากลำบากเจ็บป่วย คนคนนี้อดทนอย่างมากมายแล้วอ้าวตายไปแล้ววันตายนั่นแหละเป็นวันที่เขาจะรู้สึก ผ่อนคลาย วันที่เขาตายนี่แหละเป็นวันจุดเริ่มต้นวันเริ่มต้นของความสุขที่แท้จริงถ้าหากว่าเรายังคงสถานะของการเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไลซะลิลมุมินมินรอฮะดูนะลิกออิลลาห์ ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดบอกว่าไม่ใช่มุมินมุมินเนี่ยจะไม่มีความสุขสบายอะไรอะไรมากนักในชีวิตดุนยา นอกจากวันที่เขากลับไปหาอัลลอฮ์กลับสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเริ่มความสุขตั้งแต่อาลัมบัรซัก เริ่มความสุขตั้งแต่หลุมฝังศพขอให้เราเป็นคนดีให้มั่นคงก่อนแล้วกันอย่าไปท้อแท้ใจ เป็นมะเร็ง เป็นไต เป็นอะไรแหละ โรคหัวใจ หรือจะเป็นโรคอะไรร้ายแรงขนาดไหนก็ตามแต่ ผมเคยบอกกับพี่น้องหลายต่อหลายครั้งเลยในการให้กำลังใจคนป่วยเนี่ยนะ วิธีเนี่ยอันนี้ คำถามแบบนี้ผมได้รับมาจากครูแอร์เราเนี่ยอาจารย์อิสมาอิลวิสุทธิปราณีเนี่ยแกบอก แกเคยพูดบรรยายเอาไว้นะมีคนป่วยคนหนึ่งอัลลอฮ์เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้ว หรือเป็นมะเร็งอยู่เนี่ยนะรู้แล้วเป็นมะเร็งกันแน่นอนโรคที่ยังไม่มียารักษาเนี่ยมันตายแน่นอนแหละแต่จะตายเมื่อไหร่ไม่รู้คนคนนี้ก็ทุกข์ใจอย่างมากเลยเข้าไปถาม นะครับอาจารย์เราบอกว่าไงหรือเปล่า นี่ บังฟังให้ดีนะ เป็นมะเร็งนะตายไหม เอาตอบสิตอบแกบอกว่าตาย อ้าวไม่เป็นมะเร็งตายไหมคนป่วยบอกว่าตาย ไม่เป็นมะเร็ง นะครับเป็นมะเร็งเนี่ยตายเมื่อไหร่รู้ไหมอ๋อไม่รู้เอาแล้วคนที่ไม่เป็นมะเร็งน่ะตายเมื่อไหร่รู้ไหมก็ไม่รู้อ้าว คนไม่เป็นมะเร็งกับคนมะเร็งเนี่ยเท่ากัน ไม่เป็นมะเร็งกับเป็นมะเร็งเนี่ยเท่ากันก็คือตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แน่ๆก็คือต้องตายอย่างแน่นอน ถ้าอย่างนั้นทำใจให้สบายตายคือการย้ายที่อยู่ ย้ายบ้านอยู่ตอนเป็นมะเร็งอยู่ตอนเนี้ย อีก2 ปีจะตายอีก5 เดือนจะตายอีก8 เดือนจะตายเนี่ยตอนเนี้ยให้เป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์วันตายคือวันที่เราจะมีความสุข เริ่มความสุขตั้งแต่อาลัมบารซักเรื่อยไป ดังนั้นคนที่อะไรนะศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ วันที่เขาตายคือวันที่เขาจะมีความสุขเริ่มแรกเริ่มต้นความสุขอย่างแท้จริง ถ้าเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์นะวันตายคือวันเริ่มต้นมีความสุขอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นที่ป่วยๆอยู่นะที่ทุกข์ร้อนอยู่นะครับที่ฟุ้งซ่านกังวลใจรู้สึกหวั่นไหวอะไรต่างๆทั้งหมดนี่นะครับซอบาตอดทน วันตายเป้าหมายของเราคือต้องเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์เรื่อยไปจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งที่เรียกว่าอาญัล วาระหรืออายุขัยของเราหมดลงเมื่อไหร่พับ เราเข้าสู่ความตาย พอเข้าสู่ความตายปั๊บอะไรเกิดขึ้นวันนั้นแหละเป็นวันจุดเริ่มต้นวันแรกของความสุขที่แท้จริง อย่างที่ผมบอกนะเริ่มตั้งแต่อัลัมบารซัก เพราะฉะนั้นผู้ที่อยู่กับดุนยานี่นะ ผู้ที่อยู่กับดุนยาแล้วก็เป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะชีวิตมันก็จะมีลำบากบ้างแต่ไม่ใช่ลำบากแบบทนไม่ไหวนะ ที่ทนไหวเพราะได้รู้จักอิสลามเข้าใจอิสลามแล้วก็อยู่กับศาสนาของอัลลอฮ์ อีกตอนหนึ่งที่ท่านอับดุลลอฮิบนุมัสอูดบอกเอาไว้นะครับก็คือบอกว่ามันอารอดัดดุนยาอัฎรบิลอาคิเราะห์วะมันอารอดัลอาคิเราะห์อัฎรบิดดุนยาใครก็ตาม ที่ชีวิตเนี่ยความมุ่งหมายของเขาเพื่อโลกดุนยานี่นะ โลกอาคิเราะห์เนี่ยก็จะลำบากที่สุด ทุกข์ร้อนที่สุดเจ็บปวดที่สุดทรมานที่สุด นั่นแหละ คนที่หมกมุ่นอยู่กับดุนยา วันตายคือวันเริ่มต้นแห่งความทุกข์ร้อนที่หนักเหลือเกิน พี่น้องดุนยาเนี่ยผมบอกกับพี่น้องไปแล้วเนี่ยเวลาตายปั๊บการตายคือย้ายที่อยู่ ยอมเหรอที่จะย้ายที่อยู่แล้วก็ไปอยู่ในที่ที่มันทุกข์ร้อนที่สุด ยอมเหรอที่จะย้ายที่อยู่สมมุติอย่างนี้นะย้ายที่อยู่ไปแล้วเนี่ยไปอยู่อีกที่หนึ่งโรคเอดส์ก็เป็นมะเร็งก็เป็นไตก็เป็นหัวใจก็เป็นทุกอย่างโรคเรื้อนโรคอะไรต่างๆเป็นหมดเลยแล้วก็ ไม่มีใครช่วยเหลือเลย พยาบาลมีไหมไม่มี โดนไฟลวกมีการเอายาเอาเยอะอะไรต่างๆยาทงยาทามาทา ลอกหนังที่มันตายออกไปแล้วแล้วก็รักษาให้มันหายขึ้นมามีไหมไม่มียาไม่มีพยาบาลไม่มีหมอที่นั่นน่ะแล้วเราจะย้ายไปอยู่ในสภาพที่จะต้องโดนกับความทุกข์หนักๆที่มันถูกทรมานที่ร่างกาย จะยอมเหรอพี่น้องที่จะย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่งที่เราเป็นทุกโรคเลย แล้วก็ทรมานอย่างที่สุดหมอก็ไม่มียาก็ไม่มีพยาบาลก็ไม่มีโรงพยาบาลก็ไม่มีเลยย้ายไปอยู่ในที่นั้น แต่ถ้าตอนนี้เราอาจจะเป็นอะไรอะไรบ้างยังมีหมออย่างทุเลา ฉีดยาเข้าไปอัลฮัมดุลิลลาห์ยังอยู่ได้ นะคอคือมันจะ กระดูกทับเส้นยังไงมือชาอะไรต่างๆเอายังมียาที่จะประทัง แต่ว่าระหว่างที่เราทุกข์ร้อนอยู่ตรงนี้พี่น้องจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องฝังอยู่ในจิตสำนึกนะต้องอยู่กับอิสลามต้องเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ พอถึงวันตายปั๊บแม้ว่าตอนนี้ยังลำบากสุดๆนะพอถึงวันตายจำเอาไว้ มนุษย์จะหลุดพ้นออกจากความทุกข์ร้อนแล้วก็จะเป็นวันเริ่มต้นแห่งความสุขที่แท้จริง ที่นั่นมีพร้อมเลยให้แก่เรา มีพร้อมแล้วก็ มีประตูหนึ่งเปิดออกไปสู่สวนสวรรค์ตอนที่เราอยู่ในอัลัมบัรซัก เปิดออกไปอยู่สู่สวนสวรรค์แล้วเราก็ได้เห็นสวรรค์ที่เราจะไปพำนักอยู่นะอัลลอฮ์เห็นที่อยู่ สุขใจขนาดไหนอะพี่น้อง เห็นภรรยาของเราในสวนสวรรค์ นะว่าที่ภรรยาเป็นนางสวรรค์ที่อัลลอฮ์จัดเตรียมเอาไว้นะอัลลอฮ์มีความสุขขนาดไหนรออีกนิดเดียวในโลกอาคิเราะห์มาปั๊บอัลฮัมดุลิลลาห์แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยกลิ่นไอของสวนสวรรค์ก็ พวยพุ่งมาหาเขาในขณะที่เขาพำนักอยู่ที่อัลัมบัรซักอย่างมีความสุข พอคิดถึงตรงนั้นแล้วอัลลอฮ์ดุนยา จะเจ็บปวดขนาดไหนก็ตามแต่พี่น้อง พอคิดถึงตรงนั้นแล้วตามที่ท่านนบีบอกเอาไว้นะคิดถึงตรงนั้นแล้วสบายอกสบายใจ สบายใจไหมพี่น้อง จำไว้นะ วันที่เราจากดุนยา สำหรับคนที่เป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์เป็นวันแรกที่เราจะพบกับความสุขอย่างแท้จริงเริ่มต้นจากอาลัมบัรซัก ในอาลัมบัรซักว่ามีความสุขแล้วนะสวรรค์มีความสุขในอาลัมบัรซักมากกว่าอาลัมบัรซักอีกไม่รู้กี่ล้านเท่า เราจะไปพบกับจุดนั้น ถ้าจุดนี้ที่เรียกว่าดุนยาเนี่ย เป็นจุดที่เราสอบผ่าน เป็นจุดที่เราได้สอบาตอดทนอย่างแท้จริง แล้วก็รู้ไว้นะธรรมชาติของดุนยาจำเอาไว้ มันเป็นละอิบุนวะละฮวุนวะซีนะตุนวะตะฟาคุรุนบัยนะกุมวะตะกาซุรุนฟิลอัมวาริวัลเอาลาด ดุนยาเนี่ยเป็นเรื่องของการละเล่นเพลิดเพลินให้มันหมดไป แล้วมันเป็นการไร้สาระที่หมกมุ่นกันมันเป็นการแต่งตัวตกแต่งบ้านช่องตกแต่งรถยนต์ตกแต่งที่ต่างๆเพื่ออะไรนะเพื่อความสบายอกสบายใจแล้วก็แข่งขันกันอย่างใหญ่โตในการสะสมทรัพย์สิน และในที่สุดตรงนั้นเอาอะไรไปไม่ได้เลย อย่าบ้าคลั่งดุนยานะพี่น้องแล้วก็ทำให้วันตายเป็นวันที่เราทุกข์ร้อนที่สุดคนโง่ที่สุดก็ทำกันอย่างนี้นะครับย้ายที่อยู่นะให้ย้ายที่อยู่จากที่ที่มันทุกข์ร้อนไปสู่ที่ที่เรามีความสุขอย่างที่สุด พี่น้องคิดย้ายที่แบบไหน คำตอบอยู่ในวันนี้ว่าเราปฏิบัติตนอย่างไรนะครับ วะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن.
العبر، نحمد الله وحده.